ฮัลโหลครับ
ครับฟุกนะ
ครับผม
ชื่อฟุกนะ
ใช่ครับ
เออฟุกมันเรื่องเป็นยังไงครับเล่ารายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับผมผมผมก็ขี่มายางแตกใช่ไหมครับ
ยะยางแตก ยางแตกยางรั่วหรือยางแตกยางแตกหรือยางรั่ว
ครับผมขี่ผมขี่มาเรื่อยๆครับ ยางแบบว่าไม่ยางแตกไปแล้วครับไม่มีไม่มีลมเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับผมผมก็ขี่มาปกติสี่สิบตลอดทางอะ
ครับ
พอมาเจอตำรวจคนนี้เขาก็ตะโกนเฮ้ย ตะโกนเฮ้ยเฮ้ยเสร็จปุ๊บ เฮ้ยเสร็จปุ๊บผมก็ขี่มาผมก็ยังคุยกับเพื่อนผมเลยว่าตำรวจเดี๋ยวนี้ทักเขาทักประชาชนแบบนี้แล้ว
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บพอผมขี่มาพวกเพื่อนผมก็ขี่ไปแล้วผมก็ขี่ของผมเรื่อยๆคนเดียว
ครับ
แล้วเขาก็ขี่มาตีคู่ ขี่ตีคู่ผมเสร็จปุ๊บผมก็จอด จอดเสร็จแล้วก็ในคลิปเลยพี่เหมือนในคลิปเลย
อ่า
เขาบอกป้ายทะเบียนผมไม่ใส่
ครับ
ผมก็บอกว่าอันไหนผมผิดผมยอมรับ
อือฮึ
ผมยอมรับหมดเลยใบขับขี่ผมไม่พกผมก็บอกให้เขาเขียนใบสั่งมาครับ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆเขาโทรหาใครไม่รู้อะให้ไม่เอารถผมไป
และและและเขาเขียนใบสั่งให้ไหมเขาเขียนใบสั่งไหม
ไม่ไม่ไม่เขียนครับ
อ่าไม่เขียนใบสั่ง
ให้ไปเอาไปที่สอนอเลยครับ
อ่าแล้วออกใบตรวจยึดให้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลย
ครับผมไม่มีอะไรเลยครับอยู่ดีๆเขาเอารถผมไปเลยครับ
เออ เอออ้าวอยู่ๆเขาก็เอารถไป
ครับผม
เอารถไปแล้วเราก็ไปตามที่โรงพัก
ครับผมไปตามที่โรงพักแล้วก็ไม่เจอรถครับ
อ่าแล้วไปคุยกับใครที่ที่เสียงในคุยน่ะ
ร้อยเวรครับ ผมไปคุยร้อยเวรร้อยเวรร้อยเวรบอกรถผมไม่รู้อยู่ไหนเขาบอกว่ายึดไปตรวจสอบ แต่ผมถามว่าทำไมยึดไปตรวจสอบทำไมไม่มาตรวจสอบที่สอนอเอารถผมไปตรวจสอบที่ไหน
ตอนกลางคืนนะ
ครับผม
อ่า แล้วแล้วคลิปคลิป
พอเหมือนเขาบ่ายเบี่ยงกันไปมันมาครับ
คลิปเมื่อคืนเนี้ยคลิปที่ผมเอาออกตอนต้นน่ะคลิปที่ตอนที่เขาจับตอนที่โต้เถียงกันอยู่น่ะได้ไปโพสต์ที่ไหนไหม
ครับผม มีโพสต์หน้าเฟซผมครับ
อ่ามีโพสต์หน้าเฟซทีนี้ อ่าเขาน่าจะเห็นโพสต์แล้วล่ะใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่น่าเห็นครับ
อ๋อไม่น่าเห็นอ้าวแล้วยังไงวันนี้เกิดอะไรขึ้นวันนี้วันนี้
วันนี้อะครับผมไปเอารถคืนแล้วผม
ครับ
แต่เมื่อคืนผมแจ้งความตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
อ๋อไปเอารถคืน
ครับผมไปเอารถคืนตอนเมื่อคืนนะตอนที่ผมโดนจับเลยครับ
ไปเอาไปเอา
แล้วรถผมไม่รู้อยู่ไหน ผมก็เลยมาถ่ายคลิปวันนั้นเลยครับ วันเดียวกันนะ
ไม่
ตอนเดียวกันเลยครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวรถรถได้คืนเนี่ยตอนไหน
รถได้คืนตอน เก้าโมงครับ
เก้าโมงวันนี้
ครับผม
เก้าโมงแล้วแล้วไปหนูหนูแจ้งความเมื่อไหร่ครับ
แจ้งความตอนตอนตอนตีสามตีสี่ครับ
ตีสี่ยี่สิบเก้า
ครับผม
นายจักรพันธ์
ประมาณนั้นนะครับ ครับผมใช่ครับ
การุณกรเนี่ยนะมาสน.แจ้งว่าวันที่สอง เวลาสี่นาฬิกา ยี่สิบเก้านาทีผู้แจ้งได้รับได้ขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
ครับผม
Honda Wave ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน นะครับวงเล็บเมื่อถึงที่เกิดเหตุได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกให้หยุดรถ ขอตรวจสอบเอกสารประจำรถและใบขับขี่จากนั้นได้ยึดรถผู้แจ้งไว้ตรวจสอบผู้แจ้งจึงมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเรื่องลักทรัพย์เนื่องจากคนที่เอารถไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับ พันตำรวจตรีธนัญชัย คันทหัตถีสวัสดิ์สอบสวน ได้รับแจ้งความไว้เป็นที่แล้วจะได้สอบสวนต่อไปให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะเดี๋ยว คนนี้หรือเปล่าที่เสียงในคลิปนี่คนนี้ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับคนที่เขาไม่ยอมมาสอนอครับ
คนละคนกัน
ใช่ครับคนที่ยึดรถผมเขาผมพูดยังไงเขาไม่ยอมมาครับไม่ยอมเอารถผมมาให้อะ
อ๋อคนที่ยึดรถไปเขาไม่ยอมเอารถมาให้
ครับผม
ไม่คนที่ติโต้เถียงกันอยู่ในคลิปเนี่ย นาทีนึงอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเขาไม่ยอมไม่ยอมเอารถมาให้ครับเขาเอารถผมไปไว้ไหนไม่รู้ผมก็อยู่สอนอ
เป๊ะ
ผมก็บอกให้คนนั้นนะติดต่อให้เขาติดต่อได้เขาบอกให้มาเอารถแปดโมงเช้า แต่รถไม่อยู่สอนอครับ
แต่รถไม่อยู่สน
ใช่ครับ
ถ้าถ้าไม่ตามมารถเผลอๆเนี่ย อาจจะหายไปเลยก็ได้
ใช่ครับผมผมว่าจริงนะครับเพราะว่าคนที่เอารถผมไปไม่ใช่ตำรวจครับ
นี่นี่แหละคือข้อดีของการถ่ายคลิปแล้วเขาก็ไม่ได้ออกใบตรวจยึดด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานพรุ่งนี้ประสานงานไปเดี๋ยวไปแจ้งความอีกทีหนึ่งแจ้งแจ้งแค่นี้ไม่ได้ แจ้งแค่นี้ไม่ได้มันต้องแจ้งตั้งแต่เจ้าที่ตำรวจชุดเมื่อคืนนี้ที่ไม่ได้ทำบันทึกจับกุมนะ
ครับผม ครับผม
อ่ะเขาเขาเขาอ่ะไม่ใช่บันทึกตรวจยึดมันต้องมีบันทึกตรวจยึดมันต้องให้เราเซ็นมันต้องมีเอกสารไม่ใช่บอกว่ายึดอยู่ๆยึดแล้วก็ให้ใครก็ไม่รู้มาเอารถเราไป
ครับผม
แล้วการแจ้งความเนี่ยมันเข้าลักษณะมันเหมือนเหมือนเหมือน
ครับผม
ยังไงก็ไม่รู้อ่ะนะเขาสอบปากคำเราหรือยัง
ก็ถามผมว่าผมผมผมเอาคลิปให้ดูเป็นบางส่วนนะบอกว่า
ไม่ไม่ไม่
เอาคลิปส่วน
ถ้า ได้สอบปากคำถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงได้สอบปากคำได้เซ็นเอกสาร
เขาก็ถามถามนิดหน่อยครับ
ฮะ
ถามนิดหน่อยครับไม่ได้ถามเยอะเลยครับถามว่า ถามแล้วผมก็พูดพูดพูดไปครับว่าคนนั้นไม่เอารถผมไปแล้วเขาก็เหมือนว่าตัดปัญหาครับตอนแรกเขาไม่ยอมให้ผมแจ้งความครับ เขาตัดปัญหาบอกมาจะแจ้งก็แจ้งแล้วเขาให้ผมแจ้งครับ
อ่าเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยว
เขาบอกจริงๆเขาบอกแจ้งไม่ได้เขาบอกว่ามันไม่ได้เพราะตำรวจเขายึดมา
ไม่เป็นไรเราก็ไปแจ้งตำรวจชุดจับกุมนั่นแหละ นะชุดที่จับเราอะที่เขาไม่ออกบันทึกตรวจยึดนะนะถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วเอกสารเราก็มีครบไม่ใช่เหรอ
ครับผม ครับผม ใช่ครับมีคนมาแค่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนผมก็บอกในคลิปแล้วว่าเดี๋ยวให้น้องผมไปที่บ้านขี่รถเอาป้ายมาให้เขาก็ไม่ยอมไม่ดูเอกสารแล้วผมยื่นเอกสารให้ดูต่อหน้าเขาก็หันหน้าหนีครับไม่ดูครับ
อืม และยังติดใจอยู่ไหมเนี่ย
ติดใจอยู่ครับ
ยังติดใจอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทีมงานทางป้อมประนอมหรือแจ็คหรือใครก็ได้เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานโทรศัพท์ไปหาหาหนูนะ
ครับผม
พรุ่งนี้สักประมาณตอนสายๆหน่อยนะครับ ถ้าติดใจแล้วไปแจ้งความนัดให้สอบปากคำไปเลย
ครับผม
ผมเชื่อว่าเขายังไม่ได้สอบปากคำหนูอ่ะ
ครับผม ครับผม
ผมเชื่อว่ายังไม่ได้สอบ
แล้วแล้วก็อีกอย่างเขาเลือกปฏิบัติหน้าที่จริงอะเพราะคนที่เอารถผมไปก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ
อ้าวไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่จับอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ เอออ้าวแล้วแล้วคนที่เอารถไปเขาอยู่ที่ไหนทำไมเขาเขาถึงมาไวขนาดนั้นน่ะ
เขาอยู่ตรงจุดที่ผมบอกอะกิโลเก้าครับ เป็นจุดแบบว่าดับเพลิงครับเขานั่งอยู่กับพวกดับเพลิงอะแล้วพวกผมขี่ผ่านมาแล้วเขาก็ตะโกนเฮ้ยเฮ้ยเสร็จปุ๊บผมก็หันไปหาเพื่อนผมผมว่าตำรวจทักประชาชนแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
อ๋อ
ผมก็เลยไม่ได้อะไรผมก็นึกว่าเขาตะโกนเฉยๆพอสักพักเขาขี่รถตามออกมาผมก็ไม่ได้หนีผมก็ขี่เรื่อยๆของผมเขามาขี่ตีคู่ผมก็เลยจอดเลย
อ๋อ อืม ตอนนี้อายุเท่าไหร่ฟุก
อายุสิบแปดครับ
สิบแปดยังติดใจอยู่ใช่ไหม
เขาผมติดใจเลยครับ
ติดใจนะติดใจเดียว
เขาเขาบีบบีบบีบแขนผมเนี่ยนะผม
นะ
ใช่ครับ
ดีนะหนูฉลาดนะหนูถ่ายคลิปไว้อะ
ใช่ครับเพราะว่ากลางคืนผมอยู่คนเดียวผมก็กลัวเหมือนกันนะ
มันน่ากลัวมากกว่าโจรอีกนะเนี่ย
แบบว่าทรงเขามาไม่มีไม่มีมิตรเลยครับ
ฮะ
ตรงที่เขาขี่มาหาผมเขาไม่มีมิตรเลยครับ
ไม่เป็นมิตรเลย
ใช่ครับ
ไม่เป็นมิตรเลยเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทีมงานติดต่อไปนะฟุกนะอย่าลืมรับรับโทรศัพท์ด้วยนะ
ครับผม ครับผม
โอเคขอบคุณมากฟุก
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับฟุกสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเห็นแล้วการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นไหนพอนะนี่แหละการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะผมว่ามองคือคือยึดรถยึดรถของเขาไปฮะเออแล้วก็บ่ได้ออกใบตรวจยึดอิหยังเขาตามไปรถอยู่รถเขาตามไปโรงพักก็บ่ได้ก็บ่เจอรถเออเอาหลายอย่างเด้อช่วยเลยละพอไอ้บ้านี่บังเอิญโชคดีมีคลิปถ้าบ่ได้ตามไปถ้าบ่ถ้าบ่ได้ได้จำจี้จำใช่ขนาดนี้เผลอๆรถบ่ได้คืนแท้รู้ว่าสิหายไปไสอะเอามันเป็นไปได้เหมือนนั่นแหละตัวนี้เห็นตำรวจชาวบ้านเขาย่านกลัวยิ่งมากกว่าโจรนะครับ
สวัสดีครับ
ใบขับขี่มีไหม
มีครับ
เอามา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว
อยู่ไหนล่ะใบขับขี่
ผมมีถ่ายรูปไว้ครับ
อยู่ที่ไหน
เนี่ยในโทรศัพท์ครับ
ไม่เองพักอยู่ที่ไหน
พักอยู่ส่วนสามแปดครับ
สองสามแปด
ครับผม
เออ
เพราะรถผมพังนะรถผมยางแตก
ยางแตก
เนี่ยจับได้ครับ เนี่ยครับ
หือ
แล้วมันเพิ่งไอ้นี่มาล็อกมา ต้องจับดูครับ เพราะล้อผมเป็นแบบว่า เป็นยี่ห้อมิชลินมันจะไม่ค่อยไอ้นี่ฮะ
เชเลน
ครับผม
แล้วเป็นส้นตีนอะไรไม่ป้ายเพื่อไม่ติดฮะ
ไม่ผมผมล้มล้มมาแล้วป้ายหลุดผมเพิ่งเบิกชุดสีใหม่ครับ
อะไร ป้ายรถ แล้วป้ายอยู่ไหนตอนนี้
อยู่บ้านครับ เดี๋ยวให้คนเอามาให้ฮะ
เอาไว้ทำไมบ้านเอาไว้ทำไมบ้าน
ไม่ผมยังไม่ได้ใส่เลยครับป้ายผมงอแบบบี้เลยฮะ
ฮะ รถเอามาใช้ในทางเนี่ยมันต้องติดป้ายให้เรียบร้อย เข้าใจไหม
เขาแต่ผมเพิ่งทำรถเสร็จเหมือนกันนะ
มึงจะเป็นโจรหรือไงจะเป็นโจรหรือหรืออยากเป็นอะไรหืมอยากเป็นอะไร
อะไรอะไรพี่
อยากอยากเป็นอะไรอยากเป็นโจรเหรออยากเป็นโจรเหรอมานี่มานี่มานี่
ไม่ไม่จับตัวไม่จับตัวผมไม่จับตัว ไม่ไม่จับตัวผมเอาเอ้ยพี่เจ็บผมเจ็บนะ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องอยากเป็นโจรใช่ไหม
ผมเจ็บนะ
เออไม่เป็นไรหมายเลขสี่ไม่มีใช่ไหม
เอาไม่มีครับเขียนใบสั่งมาได้เลยครับพี่
ให้เขียนไปสั่งใช่ไหม
ครับผมเขียนมาเลยครับ
ได้ได้ได้
เต็มที่พี่ผมมีใบขี่ครับ
ได้ได้ เดี๋ยวต้องไปโรงพักนะ
อ่าได้ครับไปได้ครับ
ไปได้นะ
ไปได้ครับ
เออได้อย่าเป็นโจรใช่ไหม ว่า ว่าจะว่ากล่าวแล้วนะหืม
ไม่ใช่พี่มาจับผมผมแรงอ่ะ
นี่
ไม่ใช่ไม่อยู่ห่างๆพี่
นี่จะพูดให้ฟังนะ ขับรถเนี่ยป้ายไม่ติด
ครับผม ครับผม
ใบอนุญาตขี่ไม่พก นะ
ครับผม
เข้าใจไหม
ครับผม
เดี๋ยวรถเนี่ยต้องไปตรวจสอบโรงพักนะ
อ่ะตรวจสอบได้เลยครับ
ได้นะ
มีเอกสารใต้เบาะพี่จะดูก่อนเปล่า
ไป เอาลูกน้องมาจอดรถเข้าโรงพักให้หน่อย
เดี๋ยวผมขับเองก็ได้พี่ยางผมแตกผมหนีไม่ได้หรอก
ตรงวัดสารรอดนะ อ่าอ่าอ่า
เอกสารผมมีครบครับ
ว่าจะว่ากล่าวนะ
ไม่ใช่พี่ผมขี่มาผมยางแตกพี่ยังจับผมผมว่าเข้าใจไม่เป็นไรครับ
อืม ป้ายไม่ติดนะไม่เป็นไร
อ่าครับผมผมเพิ่งรถล้มมาผมก็บอกไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรวจสอบดูนะ
ตรวจสอบได้ครับเอกสารมีครบครับ
รถเนี่ย ป้ายไม่ติดไปตกชิงวิ่งราวเข้ามาหรือเปล่า
อ่านี่ครับเอกสารพี่ดูก่อนก็ได้ครับ
นะ อืมเก็บไว้
เอาไม่พี่พี่ก็เช็คก่อนก็ได้อ่ะครับผม
เก็บไว้เดี๋ยวไปตรวจสอบโรงพักเดี๋ยวให้เขาตรวจสอบโรงพัก
ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ
เอาเก็บไว้ใต้เบาะให้เรียบร้อย จะว่ากล่าวอยู่แล้วเออ นะ
โอ้ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม มีสิ ต้องมีสิรถไม่ติดป้ายนะ ไม่อยากขี่ก็ไปพบ
ของ
ฮะ
ของผมผมออกมาเอารับรถผม
อืม
ผมก็เลยไม่ได้พกอะ
ไม่ได้พบ
เพราะผมปกติผมวิ่งงานนะ
อ่า วิ่งงานอะไร
วิ่ง Shopee Food ครับ
สติฟูด
ครับผม
เออ แล้วไปไหนมา
ผมไปเอารถมาครับ
เอามาที่ไหน
เอามาจากฟูอู่ตรงสุขสวัสดิ์หกสองครับ
ตะวันหกสอง
ครับผม
เวลานี้นะ
ครับผม
ตีสองตีสามเนี่ย
ครับผม
กี่โมงวะเนี่ย
ตี
ฮะ
ตีสามสี่สิบหกครับ เพราะรถผมผมผมรถผมไอ้น่ะพี่ลองเข็นดูก็ได้
ตีสามสี่สิบหก เออ
มันจะหนืดๆอ่ะ
จะเดินจะอะไรก็ช่างเลยนะป้ายเปื่อยไม่ติดตีสามตีสี่เนี่ย
เพราะตอนแรกผมเนี่ยพี่ดูมือผมเนี่ย นี่พี่พี่ดูมือผมก่อนเนี่ย
หืม
เนี่ย รถผมพังจริงผม
ตี ตีสามตีสี่เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ครับผมไม่เป็นไรครับ
นะ นะ
ผมให้ปรับได้เต็มที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่ากาวอยู่แล้ว
ครับผมเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแม่มาก่อนครับ
อืมไม่เป็นไร เอาเข้าโรงพักกันหน่อย
เดี๋ยวรอรอแม่ออกมาแป๊บนึงครับ
เอาเอาตัวเล็กๆก่อน
ไม่แป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งใครก็ไม่รู้มาจับรถผมผมไม่ให้จับนะ
นี่
ผมไม่
นี่ผมเป็นเจ้าหน้าที่
ไม่ไม่อันนี้ใครอ่ะประชาชน
นะ ผมอยากผมต้องไปสั่งเลยนะเอาขับเลย
ไม่ได้พี่ไม่ได้
เอาไม่เป็นไรนะยันไปเอายันไปผมสั่ง
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้เอาจับผมแจ้งความอ่ะดิ
ผมสั่งเอง ไม่เป็นไรนะมามา
อ่ะจับดิอ่ะจับดิ
ขึ้นมาผมสั่งเอง
อ่ะเอาเลยอ่ะเอากุญแจด้วยเปล่า
มา มาผมสั่งเลยเอาเอากุญแจมา
อ่ะสั่งเอาเลยไม่ให้ครับ ผมไม่รู้อ่ะ ผมแจ้งความแน่นอน
ไม่เป็นไรไปแจ้งความเลย
ลักทรัพย์ผมผมไม่รู้อ่ะ ตำรวจก็ไม่ใช่เอาดิผมไม่รู้ถ่ายเลยครับเต็มที่
เออนี่แหละเอา
เดี๋ยวผมเดินกลับบ้านผมไปรับเองสอนอ
อืม นี่เจ้าของ
ครับผมเจ้าของครับ
เออนี่ที่เจ้าของนะ แล้วก็ นะขับรถไม่ติดแผ่นป้าย
ครับผม นี่ใครไม่รู้ครับมาคร่อมรถผมผมเอาเรื่องแน่นอน
ไม่เป็นไร
ผมไม่ยอมผมบอกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ก็ลองดู
ไปไหมโรงพัก
แล้วอยากให้กูเจอข้างนอกนะมึงอ่ะ
อ่า ไปจะเข้าโรงพักกับตำรวจไหม
ไม่เข้าครับเดี๋ยวผมไปเองครับ
ไม่เข้านะ
เดี๋ยวผมไปเอง
อ่าเดี๋ยวอย่างนี้
ครับผม
เดี๋ยวไปติดต่อโรงพักนะ
ครับผม
ที่ที่ราชบุรณะ
เดี๋ยวติดต่อคนขับด้วย
เออไม่เป็นไร
ครับผม เดี๋ยวไม่ยอมผมยังไงก็ไม่ยอมเอาใครมายัดรถผมก็ไม่รู้ ลักทรัพย์แน่นอนมึงอ่ะ เขาจะเอาไปเก็บเองไม่ได้พี่
เขายึดไว้ตรวจสอบไง
เอาตรวจสอบผมเอาเอกสารไม่ให้ตรวจสอบมันไม่ตรวจสอบครับ
ตอนนี้เขาไม่ไม่อยู่อ่ะเขาอยู่ข้างนอกนู่นน่ะ
ถูกไหมครับ แล้วแล้วอันนี้ลงบันทึกประจำวันได้ไหมครับ
เรื่อง
เรื่องคนที่เอายันรถผมมาครับผมลักทรัพย์เลยครับ
โอ้ยลักทรัพย์อะไร
เอาเขายันมาผมไม่ได้อนุญาตครับรถผม
รถเราไม่มีป้ายไม่ไม่ติดแผ่นป้าย
มีเอกสารครบครับ
เขา เขายึดรถมาตรวจสอบ
แล้วเขาแล้วเขามีสิทธิ์อะไรมาขี่รถผมอ่ะถูกไหม
เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ยึดมาตรวจสอบ
แต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่พี่
ไม่ใช่เจ้าที่เขาคุยกับเจ้าที่เมื่อกี้
ก็นั่นแหละพี่แต่เขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่เขาอยู่เดียวเอารถผมไปได้ไงพี่ผมไม่ได้อนุญาตอ่ะผมเป็นเจ้าของรถ
เขาเป็นเขาเป็นคนไหนรถเราไหนเอาเรื่องรถมาดูดิ
อยู่ใต้เบาะหมดเลยพี่
อ้าวแล้วไม่ให้เขาดูอ่ะ
ก็ผมให้เขาดูแล้วพี่ดูในคลิปได้แต่เขาไม่ดูเอกสารเลย
เราไปเถียงกับเขาทำไมให้
ผมบอกรถผมยางแตกเขาไม่ฟังผมขี่ผมไม่ได้หนีเลยผมขี่เรื่อยๆ ผมขี่ไม่เกินสี่สิบด้วย
เราจะมาเถียงกับผมทำไมเนี่ย
ไม่ใช่แต่รถผมต้องอยู่สอนอผมไม่รู้อ่ะ
ไปดูห้องจราจรนั่นน่ะงั้นน่ะ
งั้นผมก็อยู่อย่างเงี้ย แม่ลงบันทึกประจำวันได้ไหมครับผมลงเลย
จะลงอะไรเรื่องอะไร
ก็เนี่ยรักษาครับ
มันไม่ได้
ก็ผมลงเนี่ย
ลงลักทรัพย์อะไรมันไม่ใช่ลักทรัพย์
เอาแล้วเขาเอารถผมไปได้ไงเขามีสิทธิ์แล้ว
เอารถยึดมาตรวจสอบ
เอาเขาใช้ตำรวจนะครับ
ใช่
ไม่ใช่ครับ คนเอารถผมไปไม่ใช่
ก็เมื่อกี้ที่ดูคลิปเมื่อกี้ตำรวจ